ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรราจุนที่เคารพอย่างยิ่ง คารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้อง จิตอาสาทุกท่าน และก็ผู้ที่เข้าในนี้ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้จะจะมาส่งเอ่อกันบ้าน อริยสัจจะจะส่งสภาวะธรรม แต่ว่า ฟังของพี่สาวนีแล้ว โอ้ยโดนตัวเองเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อโสภาหนำคอกอายุ หกสิบห้า ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสอง ตอนนี้อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จบอริยปัญญาตรี เจ็ด ปี จากสถาบันวิชชารามนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ โดยอัตโนมัติก็ ก็เข้า
ค่ะเดี๋ยวสัญญาณก็มานะคะ พี่โสภา แนะนำตัวไปถึงอริยปัญญาตรีนะคะ ตอนนี้ก็เรียนอริยปัญญาโทค่ะ สัญญาณเน็ตน่าจะยังใช้ความพยายามอยู่นะ
ปโทอยู่ค่ะ
ค่ะพี่พี่พี่โสภาลองใหม่ดูนะคะ เมื่อกี้สัญญาณอ่อนค่ะ ค่ะเชิญต่อได้ค่ะ
ค่ะ ก็ ของที่ได้มานะคะ กระเป๋าประมาณสิบกว่าใบ แล้วก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะแบรนด์เนมบ้างไม่แบรนด์เนมบ้าง เสร็จแล้ว <laughs> พอมาแกะดูจะใช้มันเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ ปี ปรากฏว่ากระเป๋าอ่ะมันใช้ไม่ได้ <laughs> ที่เป็นกระเป๋าหนังอ่ะมันหลุด <coughs> มันหลุดล่อนไปหมดเลย แล้วที่ที่ทำให้ทุกข์ก็คือ กระเป๋าใบนั้นน่ะ กลายเป็นของคุณหมอที่เราแบบ ท่านนี้รักมาก <laughs> อย่างเงี้ย แล้วท่านก็ตั้งใจมาก แล้วก็ดูราคาแล้วโอ้โหตั้ง สามสี่พัน คือคือไม่ได้ใช้เลย ก็บอกหมู่กลุ่มว่าเอาไงดีเนี่ยน้ำตาไหลเลย <laughs> เอาออกมาดู แล้วก็บอกพี่จุกว่าเนี่ยพี่จุกเอาไงดีเนี่ยอย่าให้อย่าให้หมอรู้นะว่ากระเป๋าเนี่ยเก็บจนไม่ได้ใช้เลย ก็กลายเป็นความความทุกข์ความทุกข์สะสม <laughs> แล้วก็มาดูมาดูที่เป็นกล่องใหญ่ๆที่จากเอ่อสสจ.ให้มาบ้างหน่วยงานกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ให้บ้าง มันเป็นพวกชุดชากาแฟ ถ้วยโถอะไรที่ต้องที่ต้องเอามาโชว์อะค่ะแล้วบังเอิญว่า <laughs> ที่บ้านไม่มีตู้โชว์ ไม่มีคำว่าโชว์คือถ้วยจานอะไรที่จะใช้ก็คือรับแขกหรือใช้ก็ก็ชุดเดียวกันนั่นแหละคือคือไม่สะสมไม่สะสมไม่ไม่ไม่อันนี้มานานแล้วก็มานั่งทุกข์ว่าเอ๊ะต้องเก็บ ต้องมีต้องมีกล่องลังพลาสติกใหญ่ๆแล้วก็เอามาเก็บ เก็บไว้แล้วมันเป็นภาระ <laughs> ภาระมากเลย พอเอาออกมาดูนี่จะใช้ในสถานการณ์ไหนเนี่ยมัน กาแฟก็ไม่กินแล้วแล้วถ้วยสวยๆเนี่ยมันไปตั้งที่ไหน <laughs> ชุดเนี่ยจะเอาไปไว้ไหนก็ยังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะจะเอาไปไหนดี <laughs> ก็นึกถึงโอ้ เนี่ยมันเป็นก็เลยพอพอตอนที่พี่จุกเกษียณคือคือตอนนั้นตอนที่พี่เกษียณนะกำลังไม่มีโควิดก็กำลังโอ้โหจัดงานนี่เยอะมากพาไปเที่ยวก็เยอะมากอะไรเลยเยอะๆ พอหลังๆก็ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ตอนพี่จุกเกษียณก็บอกว่าพี่จุกเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ยเกษียณนะ <laughs> จะให้อะไรอ่ะนึกไม่ออกเลยว่าจะให้อะไรพี่จุกบอกว่าไม่เอาอะไรแล้วจุกก็ไม่ให้อะไรใครก็ด้วยบอกดีดีดีเป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยคือก็ ไม่ให้อะไร <laughs> ก็มาคิดว่าคนที่เขาเคยให้เราเนี่ยเขาจะเสียใจไหมนะแต่ก็ คือคือก็ก็วางใจได้อ่ะ คิดว่าเออถ้าเราให้ไปแล้ว หนึ่งเราทุกข์ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาสองซื้อไปแล้วเขาอาจจะเป็นภาระเหมือนที่เราเป็นภาระอยู่ตอนนี้ก็ได้ก็เลยวางใจได้เลย <laughs> ค่ะแล้วก็อันนี้อันนี้ทีนี้จะจะเข้าสู่ <laughs> การส่งการบ้านสภาวะนะคะทุกข์ก็คือ <coughs> เกลียดแมว <laughs> เกลียดแมวมากไม่ชอบชังมาตั้งตั้งตั้งอดีตชาติไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วทีนี้ เอ่อเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยแล้วลูกลูกเขา มา work from home ที่บ้าน เขาก็บอกว่าแม่เขาขอเลี้ยงแมวนะ ก็เลยบอกว่าอุ้ย ไม่เลี้ยงได้ไหมอ่ะ เขาบอกว่าแม่ทำผิดกับเขามาครั้งหนึ่งแล้วคือก่อนหน้านี้ มันจะมีแมวจรจากที่ไหนไม่ทราบเข้ามาที่บ้าน แล้วก็ลูกเขาก็รักมากเขาก็เลี้ยง เสร็จแล้วพอเขากลับไปทำงาน <laughs> เตงก็เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย ทีนี้ลูกก็ถาม ถามว่าแม่ <coughs> แมวไปไหน ก็บอกว่า ก็เอาไปเอาไปหาที่อยู่ใหม่ให้เขาเขาก็เสียใจก็บอกแม่เอาไปปล่อยใช่ไหม บอกว่าก็เอาไปเอาไป <laughs> ก็เอา อ่ะก็เอาไปไว้แถวแถวนู่นแหละเขาก็ซักอยู่นั่นแหละซัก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  ก็บอกว่า เออก็ให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติเถอะแม่แม่ไม่ชอบแม่เลี้ยงไม่ได้ มันผิดศีลนะเห็นไหมแม่ไม่เคยเลี้ยงเลยหมาแมว เขาก็คาใจตั้งแต่ตอนนั้นทีนี้พอเขากลับมาก็บอกว่าแม่เที่ยวนี้โควิดยาวนะน้องมาอยู่บ้านอ่ะแม่ก็ไม่ได้คุยกับน้องน้องก็ทำงานไปแล้วน้องก็จะเลี้ยงแมว ก็ในบ้านก็อยู่กันสามคนก็บอกว่า เอาไงอ่ะถ้างั้นมาโหวตกัน <laughs> ก็โหวตได้สองในหนึ่งคือเลี้ยงสองไม่เลี้ยงหนึ่งก็แพ้ ก็แพ้ไปโดยปริยายก็ต้องยอมให้เขาให้เขาเลี้ยง แต่แล้วพอเลี้ยงตัวหนึ่ง เขาก็ไม่พออีกเขาก็ไปเจอเขาก็ไปเจออีกตัวที่สวยๆก็บอกว่าเออที่เลี้ยงอยู่มันตัวสีดำนะแม่ <laughs> ขอเลี้ยงตัวสีขาวอีกตัว <laughs> บอกอีกแล้วเหรอ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็เลี้ยงเขาก็เอามาเขาก็ เขาก็ไม่มายุ่งอะไรกับเราเขาก็เลี้ยงของเขาแบบ ก็ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่าคือคือที่เขาพูดกันว่าทาสแมวมันเป็นยังไงก็ก็ก็ได้เห็นนะนะคะ คือโอ้โหเลย ซื้อแบบซื้อที่นอนซื้อคอนโดให้เล่นซื้ออาหารอย่างดี ซื้อที่เอ่ออาบน้ำอาบน้ำแห้ง พาไปฉีดวัคซีน พาไปหาหมอตามสเต็ป โอ้ เห็นแล้วเอาไงดีเนี่ย ก็ตอนแรกก็ทุกข์ทุกข์ใจอยู่เอ๊ะทำไงดีเอาไงดีก็เลยบอกว่า ลูกแม่แม่จะไม่เอ่อถ้าถ้ายังไงอะนะ ตกลงกันก่อนได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าลูกต้องกลับไปอยู่ กรุงเทพอะลูกกลับไปทำงานน่ะ ลูกเอาไปด้วยนะก็บอกไม่ได้อยู่คอนโดเขาไม่ให้เลี้ยงเอ้า แล้วทีนี้เอาไง <laughs> เอาไงอ่ะก็ก็ก็ยังคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกลูกก็คงอยู่หลายเดือนแหละ แล้วทีนี้ เดือนเดือนที่แล้ว ก็ก็วันก่อนที่เคยเคยส่งเรื่อง งูงูเหลือมเข้าบ้านนะคะ ก็อยู่ๆแมวตัวสีขาวของเขาหายไป หายไปก็เที่ยวหากันหาหาหาเขาก็ลงลงประกาศให้รางวัลนู่นนี่นั่นเขายอมลงทุนมากเลยนะเขาเขาเข้านู่นนี่นั่นเขาประกาศหาแมวเขา เสร็จแล้วก็หาไม่เจอหาไม่เจอเขาก็บอกว่าอืม เขาไม่ไหวแล้วนะเขาจะตั้งศีลแล้วนะเดี๋ยวเขาตั้งศีลไม่กินเนื้อสัตว์นะแม่ขอกินอาหารกับแม่ด้วย เอ่อวันที่ห้าแล้วเขาขอให้ให้ได้ข่าวแมวเขาว่า ไปแบบยังมีชีวิตอยู่ไหม <laughs> หรือว่าใครเอาไปอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เขาก็ พออยู่ๆก็ วันนั้นก็ก็พี่ก็ไป ไปเจองูนั่นแหละพอไปเจองูก็ ก็คือได้รู้คำตอบว่าโอเคแมวแมวเข้าไปอยู่ในนี้แล้วแน่นอนแล้วไปอยู่ในในงูตัวนี้แหละเพราะว่างูเขาตัวใหญ่ เสร็จแล้ว เนี่ยเมื่อ <laughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมเขาก็กลับกรุงเทพแล้วก็ก็เขาก็ทิ้ง ทิ้งแมวไว้ให้พี่ พี่ก็เอาไงดีเนี่ยคือ คือคือมันมันมันเหมือนสัญญาณเดิมว่าอืมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งไปจัดค่ายไปจัดค่ายที่ที่ภูเก็ต แล้วมีน้องในทีมที่ไปอ่ะน้องน้องจิตอาสาในทีมตอนนั้นยังไม่ได้เป็นจิตอาสาน้องเขา เขาก็เป็นคนชอบแมวมากเลย แล้วพอไปเจอแมวตรงไหนอ่ะเขาก็หยุดคุยเป็นนานสองนานเลยแล้วบอกว่าโอ้โหนี่มันมันไร้สาระมากเลยนะในในใจอ่ะก็คิดว่า จะคุยอะไรกับมันนักหนาเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ชอบเลยแมวตัวเนี้ย แล้วขณะที่คิดแบบนั้นน่ะก็ก็ตัวเองก็ยืนเอามือเอามือไพล่หลังสองข้างแล้วก็ยืนคุยกับกับน้องเขา อยู่ๆ ไอ้แมวตัวเนี้ยมันก็กระโดด กระโดดแบบข่วนควักเขาเลยข้างหลังอ่ะข่วนที่แขนอ่ะแบบเลือดซิบมาเลยบอกเอ้าแล้วพอ <laughs> พอข่วนแล้วเขาก็วิ่งไปอีกฟากถนนนึงแบบ เขาลอยหน้าลอยตาเหมือนกับว่าอุ้ยสะใจ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ขนาดคิดอยู่ในใจนะเขารู้ได้ไงเนี่ย <laughs> เขาข่วนเราเลยนั้นเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวนี้ที่มันอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะคิดดีกับเขา หรือจะคิดไม่ดีกับเขาดีนะ <laughs> ก็เลยภาวนาบอกว่า เออเออ จะไม่เอาไปปล่อยนะแต่ว่าไปเองเถอะคือคือจะไม่เลี้ยงแบบระบบปิด ก็ก็จะแอบปล่อยปล่อยคือคือพอเขานอนเขานอนเนี่ย เขาก็จะเข้ามานอนกับเราด้วยเหมือนที่เขาไปนอนกับกับกับคนเลี้ยงเขาเหมือนกับที่เขาไปนอนกับลูกเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้นะมันมันไม่ได้จะมานอนแบบนี้มันไม่ใช่คือคือคือที่ใครที่มันแล้วกัน <laughs> ก็เลย พอเห็นเขาเขาวุ่นวายก็แอบเปิดหน้าต่างให้เขาออกไปข้างนอกทีนี้เขาก็คงติดใจอ่ะเขาก็ไปไปที่บ้านน้อง แถวนู้นก็มีหนูเยอะ เขาก็เลยอาจจะได้แหล่งของเขาเขาก็ไปหายไปก็แอบดีใจไปแล้วเที่ยวนี้ <laughs> ไปแล้วก็วางใจเออเที่ยวนี้ทีนี้ลูกก็ทั้ง ทั้งไลน์ทั้งโทรแม่ขอดูหน่อยขอดูขอดูแมวหน่อยอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้เขาไปเที่ยวเดี๋ยวเขาก็มาก็ลูกบอกมาแล้วยังมาแล้วยังก็โทรอยู่นั่นแหละก็ก็ลบเราอยู่นั่นแหละ ก็เออเอาไงดีก็เลยแบบ นึกในใจว่าไปเฮ้อะไปเฮ้อะไป อยู่ๆเขาก็เข้ามา พอเราวางใจว่าเขาไปแล้วนะเขาก็เขาก็เข้ามาอีก เขาก็กลับเข้ามา ก็ก็ทีนี้ก็เลยวางใจว่าอืม เอาเออมาก็มาคือจะอยู่ยังไงก็อยู่คือจะเลี้ยงระบบเปิดคือถ้าหิวมาก็ก็ให้กินเพราะอาหารเขาซื้อไว้เยอะมากอาหารเขาตุนไว้เยอะมากเลยทั้งอาหารเม็ด ทั้งแบบ อะไรนะแบบ พวกเอ่อพวกอะไรนะไอ้โบโลน่าอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละเขาใส่ตู้เย็นไว้เยอะก็พอพอแมวร้องมากๆวุ่นวายมากๆก็ไปรื้อของในตู้เย็นนั่นแหละเอามาให้เขา อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเลี้ยงแบบปล่อย เลี้ยงแบบปล่อยก็ก็แอบคิดว่าไปเถอะไปนานๆไปนานๆ พอเราคิดแบบนั้นน่ะตอนนี้เขาไม่ไปไหนเลยเขาอยู่ เขาอยู่บ้านเขาอยู่บ้านทุกวันแล้วเขาก็มาคอเคลียร์เราทีเนี้ยบอกอ่าแล้วทีนี้จะเอายังไงดีทำใจยังไงดี ก็ต้องมานั่งนั่งคิดว่าอืมถ้าไม่ถ้าเจอเหตุการณ์ที่มัน มันไม่ได้ดั่งใจเราไม่ถูกใจเราอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องล้างก็ต้องล้างให้มันเป็นไปเอา เอาที่มันพอเป็นพอไปไม่ ไม่กีรมัฏฐะเราเกินไปอย่างเงี้ย ก็ก็ตอนนี้ก็เลยอยู่กับเขาเลยอยู่กับเขาได้ก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับชอบแล้วก็ไม่ถึงกับชังก็ก็กำลัง <laughs> กำลังวางวางใจอยู่ ค่ะ แล้วก็ ขอขอทุกหายฉับพลันอีกเรื่องนะคะ ยังพอมีเวลาไหมคะ ก็ทุกหายฉับพลันก็เมื่อวานค่ะเอ่อในจิตอาสาสวนสองเราก็มาประชุมกันประชุมกันเอ่อตามปกติ ก็ก็เข้าซูมเข้าซูมแล้วก็พี่จุกก็บอกว่า วันนี้เข้าซูมของพี่จุกนะเดี๋ยวพี่จุกจะส่งลิงก์มา จะส่งลิงก์มาให้ ก็ก็ เข้าเข้าเข้าไปเข้ามาทำไมมันเข้าไม่ได้ พอเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็เออไม่เป็นไรเข้าทางคอมพิวเตอร์ไม่ได้เพราะว่า เออก็ปกติที่เข้าอยู่ทุกวันก็ก็คือ ลูกทำลูกจัดไว้ให้แค่เข้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใส่ใส่ password อย่างเดียวก็ได้แล้วทีนี้พอต้องมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ มันก็เลยทำไม่ได้ก็เข้าทางโทรศัพท์ไปก็คุยกับหมู่กลุ่มไปแล้วก็แล้วก็ แจ้งหมู่กลุ่มว่าเนี่ยของพี่อะนะซูมตอนนี้มันหายไปหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ <laughs> ทุกคนก็ช่วยกันส่งมาแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้น้องน้องแบงก์ก็บอกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้น้องเอก็บอกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ทำไปทำมา มันไม่ได้มันไม่ได้ก็ก็ปิดปิดคอมหนึ่งรอบสองรอบก็เลยเอ๊ไม่ได้แล้วมันไปหมดแล้ว ก็เลยทีนี้เกิดทุกข์ขึ้นมาว่าอ้าว ถ้าซูมเข้าไม่ได้แบบนี้พรุ่งนี้วันจันทร์จัดสายด่วนยังไงเนี่ยสงสัยไม่ต้องจัด อาจจะไม่ได้จัดก็เลยคิดว่าอืม เดี๋ยวจะแจ้งหมู่กลุ่มว่าวันจันทร์ลานะต้องไปหาคนที่เขาทำคอมให้ให้ซูมมาทำเป็นปกติ ก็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 วางใจก็คุยกับพี่น้องไป พออยู่ๆยังไม่ทันได้พิมพ์ส่งพออยู่ๆเอ่อ ไม่ทราบใครในหมู่กลุ่มก็บอกว่าอ่ะพี่โสวางใจบอกได้ได้พี่โสวางใจแล้วนะพอหันกลับมามองเอ้าซูมเข้าได้ตามปกติแล้ว ก็เลย ตอนแรกตอนแรกที่ที่วางใจก็คิดว่าอืม ปัญหาแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้แล้วล่ะก็วางใจก็ดีเหมือนกันอ่า ก็พอหันมาอ้าวซูมได้ก็เลยบอกหมู่กลุ่มว่าเนี่ยพี่แอบคิดไม่ดีนะแอบคิดว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องจัดรายการนะ ทุกคนก็หัวเราะกันบอกว่าเห็นไหมล่ะไม่มี <laughs> คิดไม่ดีไม่ได้นะมันต้องมันต้องคิดดีอย่างเงี้ยก็ก็เลยอืมเออทำไมมันมันหายฉับพลันเลยตอนแรกอู้ แบบฟุ้งแอบฟุ้งว่าเออไม่ได้จัดรายการบ้างไม่ได้ดูรายการบ้างนู่นนี่นั่น พอวางปุ๊บมันก็หายปั๊บไปเลยค่ะ ก็ <laughs> ก็เรื่องแบ่งปันนิดนึงตอนนี้ตอนนี้ของที่จะแบ่งปันก็ก็มีไม่มากแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้รับ ตอนนี้ที่รับมานี้ วันก่อนได้ผักเหลียงจากน้องณรงค์มาก็ก็ เห็นเห็นความก้าวหน้าแล้วยอดเริ่มเริ่มแตกนิดๆก็ดีใจแล้ว แล้วก็ก็พี่รวมให้ผักกูดมาร้อยกว่าต้นก็ผักกูดก็ขึ้นสวยก็มาคิดว่าเอ๊ะของตัวเองได้แบ่งแต่ได้แบ่งแต่เอ่อมะละกอกล้วยประมาณนี้ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์มีก็มีพวกชบาเมเบิล แล้วก็เอ่อขี้เหล็กหวานซึ่งขี้เหล็กหวานเนี่ย ปกติก็หายากนะคะคือคือมันไม่ค่อยมีวันก่อนพี่สำรวยเอามาให้แล้วก็เอามาหวานไว้แล้วก็ขึ้นตอนนี้ก็ก็เลยเก็บเมล็ดไว้แล้วก็มีเมล็ดมะละกอก็กะว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปรวมกับน้องสอนเหมือนที่พี่จุกทำคือคือจะได้ให้พี่น้องคือน้องสอนก็ทำอยู่แล้วก็ก็อาจจะส่งไปทางโน้นก็ก็มีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พี่ โสภาพี่โสภาได้โจทย์แบบว่าโจทย์ให้พวกเราต้องหัวเราะตามเลยนะคะ <laughs> ไม่อยากได้อะไรได้สิ่งนั้นจริงๆด้วย และสุดท้ายลูกให้เลี้ยงอีกต่างหากนะคะเลี้ยงแมวนะคะเลี้ยงแมวที่ เราไม่อยากเนาะสุดท้ายก็ก็พามาที่ให้เราต้องได้ทำใจนะคะพี่โสภา ให้เราทำใจไม่ชอบไม่ชังให้ได้เพราะตอนชังเนี่ยโอ้มันมันดึงเรื่องเอ่อ มาพัวพันกับเราอย่างนี่เลยอย่างที่แบบเหมือนเหมือนกลั่นแกล้งเลยนะคะ จริงๆเขาคงให้เราเจริญนั่นแหละนะคะแต่ว่าถ้าเราวางใจได้นี่เราก็มาดูผลอีกทีหนึ่งพี่โสภาจะมีเรื่องเล่าต่อในตอนต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงหลังจากที่เรายอมรับชะตากรรมนั้นแล้ว <laughs> ยอมรับวิบากดีร้ายของเรานั้นแล้วนะคะแล้วก็ ก็ก็ทำใจเป็นสุขได้แล้วนะคะดูพี่โสภาได้ หาสุขได้แล้วแหละในระดับที่ว่าเมื่อเมื่อมันจำเป็นเรา ต้องรับวิบากร้ายนี้เราก็รับด้วยความกล้าก็ดีที่สุดแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ยังได้มี ประสบการณ์แบ่งปันคนเกษียณที่เกษียณมาห้าปีแล้วนะคะพี่โสภาเกษียณมาประมาณห้าปีแล้วก็เลยมีของของขวัญที่เมื่อห้าปีที่แล้ว <laughs> ที่พอมาเปิดใช้แล้วเขาก็เสื่อมไปตามอายุของเขานะคะค่ะก็ได้ล้างกิเลสอีกตัวนะก็ได้เห็นกิเลสของเรานะคะก็ได้ประโยชน์จากผัสสะนั้นค่ะอนุโมทนาค่ะพี่โส ค่ะลำดับต่อไปเป็นน้องเก๋นะคะจาก